โอ้ผ่าแตงโมแล้วครับโอ้โหน่ากินมาก สุดฉ่ำเลย ดูโหเนื้อโอ้โห น่ากินมากครับ
คนผ่าด้วยอาเพียงนะคะ
จ่าห้องไม่ได้ด้วยเนี่ยดิ
然后，有นี่นี่ก็那眼镜了，眼镜呢？
โอ้ เสียของเลย
啊，拿去房啊！
จะชิมดูแล้วนะครับ โอ้เนื้อเนื้อแน่นมากดูครับ อืม
ช่วย
หวานมากครับ อืม หวานกรอบ
เขาบอกว่าขายสดใหม่
อร่อยมาก